สำบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน กะปอม เจ้าแม่กำลังสิก้อยกะปอมพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของปี
สบายดีพี่น้อง <coughs> ปีนี้บ่ทันได้กินจักเทื่อพี่น้องเอ้ยกะปอมกะ มันอึดจ้ะ เดี๋ยวนี้นะ
ยังก็เริ่มอืดเบิดแล้วแหละ
กบเขียดที่เคยมีหลายๆน่ะจักไปทางใดเบิดแหละ
ดับ ดับแนว
มันหลาย <coughs> มันแห้งมันแล้งหลายเนาะ มันแห้งมันแล้งหลายมันก็
มันหนี
ไปอยู่ดงอยู่เขาใหญ่ๆพู้นแหล้ว ดงใหญ่ๆพู้นแหล้ว
กับโก้กับแก้นะก็ยังบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้ยินฮอดเสียงมันร้องซ้ำ ปกติยามนี้นะสิได้ยินเสียงมันร้องเดะ
บ่ได้ยินได้ปีนี้
แล้วจ้อยดับแนวเบิด กับโก้กับโก้
ยามเดือนสี่เดือนห้ามันสิฮ้องกับโกะนี่
นี่บ่ร้องจ้อย
อื้อมิดสม้อยเลย
ดับ
บ่ได้ยินฮอดเสียง
กกไม้ที่เคยอยู่ก็เหลือแต่กกไม้
มีแต่กกไม้จักมันไปอยู่ไส
แมงวัน
อยู่ดงใหญ่ๆพู้นแหละ บ่อนมันชุ่มมันเย็น ปิ้งแล้วก็มาใส่ขี้ จั่งมาผัก พี่น้องเอ้ย ปิ้งสุกๆ
ปิ้งแฮมแฮม ตับไตไส้พุงออกเบิด
ออกเบิด
ขี้ควายบ่ได้เหลือ
บ่ได้เอาโจผู้ลางคนเขาเจ้าบ่ถิ้มได้ขี้มันแซ่บเขาเจ้าว่า
เสียดายเพิ่นว่าอีก
อื้อแซ่บ อันก้อยใส่กันโลดมันหอมเขาเจ้าว่า
ไล่แมงวัน แม่
แม่นี่เอาถิ้มเบิดแล้วบ่ได้เอาไว้แหล้ว ขี้ควายมัน ตับไตไส้พุง
บางคนเพิ่นว่าลาบเบาะใส่น้ำ ป่น เออ ป่น
ป่นใส่น้ำ
อืม ผงไปเบิดแล้ว ของแซ่บในตำนานเลยเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะ แต่ซุมื้อนี้มันหายากแล้ว หากคันแถวอื่นน่ะสิหลายอยู่ ทางบ้านอื่น ทางเขตอื่นน่ะ น่าสิยังหลายคือเก่าอยู่ แต่แถวเรานี่หายาก อึด อึดหลาย แต่มันก็พอมีอยู่ บ่ถึงขนาดว่าสิบ่มีเลยแหละ มันก็พอมีอยู่ แต่ว่ามันบ่หลายคือเก่า แต่เก่าอิหยัง ย่างไปนำรั้วก็แล่น คากคิกคากคิกสนั่น อันนี้ละหากะปอมสิอั่น มาง่อย อั่น ไม้ตอดเงางอกงอกก็บ่มี มะม่วงปุ้มมันสิเป็นอันนั่นอยู่ หึ
ส้มอยู่ดอก
คือส้มบักม่วง ก้อยกะปอมใส่ส้มบักม่วง
คันคันแม่นมันมีนะบักม่วงซอพู้นแหล้วเนาะมันหอม
ส่วนมากสิใส่แต่บักม่วงซ้อ บักม่วงกะซ้อ หากบักม่วงกะซ้อก็อื้อ
มันหัก
เราบ่เป็นฮอดดอก
บ่เป็นปีนี้
เราบ่เป็นฮอดหมาก เจ๊ดามันมาหยังเกาะ
มาส่งไม้
เลาไปเฮ็ดหยัง
ไปแหย่หมดน้ำน่ะงามงามได้มันว่ามันก็ลงไปตักเลยไปแหย่หมดเช้านี่
ใส่บ่เบิดให้ใส่หน่อยหนึ่ง มันสิส้ม
ใส่เบิ่งซะก่อน
หัวผักบั่ว ของคู่กัน ก้อยกะปอมต้องใส่หัวผักบั่วพี่น้องเอ้ย
ก้อยกะปอมหมกกะปอม ใส่หัวผักบั่ว ปวดแตงออกเบิดเลย
ปลาตัวสิบ่เผ็ดติ
ขัวลง
อืม ข้าวเหนียวคุ้ยบัดนี้นะ คุ้ยมันเข้านำกันเลยทั้งหัวผักทั้งหมากม่วง ทั้งกะปอม
น้ำปลาแดก
อืม
ใส่น้ำปลาแดกมันจะ
มีการใส่น้ำปลาแดกนำอีก
คันบ่ใส่ปลาแดกมันก็สิบ่แซ่บได้พี่น้องเอ้ย ก้อยกะปอม ใส่จักหน่อย
อืม ชิมดูแม่ เป็นจั่งใด ครั้งแรกของปีพี่น้องเอ้ย เบิ่งเราสิชิม ปากเราน่ะบ่ได้ตายดอก ปากบ่ได้จืดดอก แต่ว่ามันเพลียเพลีย
ตื่มอีกบ่นี่
อืม
พอดีบ่
อืม
จางเค็มก็พอดีเนาะ
อืม เผ็ดเดะ
แซ่บ แซ่บเผ็ดพอดีแซ่บ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่ยากใส่เกลืออีกนะเผ็ดพอดี
มุดจอโลดพี่น้องไผอยาก
โอ้ไปหาหมากกระโดนทางใดเนาะ
แซ่บอีหลีแหม
กินกับผักกระโดนหมากกระโดน
ขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ว่าขอบใจทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่ได้ตอบ